Kick.
มาเด้อพี่น้องพลอยู่น้ำกันเนี่ยอยู่รามคำแหงนี่แหละเพีย ต่อกอกสองจ้ะบะอิมบังหันอ่าต่อไปข้าวแกะเนื้อปลาทูใส่ต่อมาปรุงรสเด้อบัดนี้ ใส่เกลือน้อยหนึงเอาละเจ๊เข้ม <laughs> ปรุงรสน้ำปลาแดกใส่เกลือน้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ผงมหัศจรรย์นะฮะแล้วแต่เด้อค่ะพี่น้องเป็นจังใดคะมื้อนี้นะอันก็มาหาป้าแต๋วอีกแล้ว แบบว่าเป็นผะอืดผะอมนะคะ แล้วอยากกินขนมเศษน้ำยาป่าแบบเผ็ดๆเลยเดี๋ยวก็เลยมาหาป้าแต๋วเดี๋ยวสิพาพาพี่พาน้องเนี่ยเฮ็ดกินแซ่บๆสู่กัน แต่ว่าเฮามาเบิ่งอันส่วนส่วนประกอบก่อนนี่ล่ะก็เป็นเครื่องอันเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นแบบบ้านๆนี่ล่ะก็มีกระชายนะคะใส่กระชายแบบหลายๆเลยหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็มีหอมแดงค่ะกำหนึ่งแล้วก็มีกระเทียมพร้อมกำหนึ่งแล้วก็บักพริกแล้วก็เครื่องต้มยำนี่แหละขิงข่าตะไคร้ใบบักกูดมื้อนี้เฮาสิน้ำยาปลาทูเด้อพี่น้องอันนี้ล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งมันป้าแต๋วกันแล้วเรากำลังต้มหม้ออยู่ต้มน้ำปลาแดกนี่ล่ะแล้วก็เอาบักพริกใส่ เอาบักพริกแห้งนี่ล่ะใส่แบบหลายๆเลยมื้อนี้อยากกินเผ็ดๆว่ะเนาะ คือสิแซ่บคือสิมีแฮงกินหยังก็บ่แซ่บบ่นัวพี่น้อง
เอาลงไปหมดเลยจ้ะ
ใส่ใส่ลงไปเบิดเลยกระเทียมแล้วก็อัน กระชายนะคะกระชายใส่หลายๆแห้งแซ่บแห้งหอมเนาะ ปวบๆไปไงใส่ไปเลยแบบว่าเครื่อง เครื่องขนมจีนป้าแบบว่าเน้นๆเลยแบบว่าบ่ต้องหวงเครื่องพี่น้อง
แน่น
หอมแดงใบบักกูดต้มใส่น้ำกันเบิดเลยเด้ออันนี้เป็นสูตรแบบบ้านๆน้ำยาป้าน เราเล่าบ้านเฮานี่ล่ะเนาะ อืม ใส่ลงไปแบบว่าไม่ยั้งเลย เดี๋ยวคอยจะเอาหัวตะไคร่มาใส่ที่หลัง <laughs> บัดนี้เขาก็
ๆเพราะว่าบักพริกอ่ะ
เอาอีกเลยเจ้อีกอีกหยุมหนึ่งอีหลี เออ ไม่สะใจเราเบิกประมาณ ประมาณสามสิบเมตร ฉันว่าดากออกแท้แน่นอนเลยว่าเป็นตัวบอกพริกได้ปะดิ แล้วก็รอให้มันเดือดค่ะแล้วเขาก็ใส่อัน
ปลาทูปลาทูใส่ทีหลังเรามันเดือดก่อน
ปลาทูที่หลังเนาะอืม เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันเดือดก่อนพี่น้อง อ่าพี่น้องเราเบิ่งเต็มถาดหมูกูกว่าซั่น ซ้ำนี่ก็หอมเป็นแต่แซ่บแล้วบัดนี้ต้มเปียเลยเนาะแล้วก็เสียไม้ยายไปก่อนให้มันเย็นก่อนแล้วก็สิแกะอันแกะปลาทูนี่แหละจ้าปลาทูมันๆตัวใหญ่ๆนี่แหละ แล้วก็มาตำเครื่องนะฮะ ซ้ำนี่ก็หอมเป็นตาแซ่บแล้วโอ้ยอยากกินแล้วครับพี่น้องนี่ บักพริกนะคะเดี๋ยวจักหน่อยให้มันเย็นก่อนแล้วก็เอาไปตำบัดนี้ มาพี่น้องตำบักพริกก่อนบักพริกว่าเป็นเครื่องโคกละ ค่อยๆตำเด้อบัดนี้มันสิกระเด็นกระดอนแต่ว่าบางคนไปปั้นเอาดอกแต่ว่าเขาบ่มักเขาต้องตำแบบตำแบบโป๊ะๆเป๊ะๆมันค่อยแซ่บแบบบ้านๆนี่ล่ะ ต่อไปก็เอากระชายใส่เลยพี่น้องนี่ล่ะค่อยๆตำเอานะฮะ ป๊าดบักพริกแหม ดากออกสุดๆแท้แล้วมื้อนี้
ดากออกแน่นอน
ปากโปแน่นอนเลยมื้อนี้ <laughs> อันนี้ก็
แล้วสิ
แหลกแล้วก็เอาอัน หอมกับกระเทียมใส่ที่หลังเด้อพี่น้องเพราะว่ามันนั่นมันเจียง่ายอยู่แล้วนะฮะเขาก็ตำพ่อ
ยา
ปุ๊บๆเป๊ะๆแบบนี้ล่ะ อ่าต่อไปเฮาก็แกะเนื้อปลาทูใส่ต่อเลยพี่น้องบัดนี้แล้วก็ตำต่อจ้ะ แต่ว่าเฮาก็สิบ่ตำมันบ่ตำแหลกหลายดอกเนาะตำแบบ พ่อปะโปะเป๊ะนี่เนื้อมันก็สิปุยๆมันๆดอกเนาะ ก็เอามาต้มต่ออีกรอบนึงหลังจากที่บ้าน ตำเคียงสุย่างแล้วนะฮะเอาใส่หม้อเลยจ้า ปลาดอกพริกโชว์บังดูพี่น้องนะ
ดากสวด
บักพริกประมาณ ว่ามันสี่สิบเม็ดพุ่นละเบิ่งทรงนะฮะ ปลาเคียงแหม บ่ต้องแบบว่า
นัวคักข้นคัก
บ่ห่วงเครื่องเลยพี่น้องแบบว่าเฮ็ดแบบว่าบ่ต้องห่วงเครื่องเด้อไม่ค่อยแซ่บ
จ้ะ
แล้วก็น้ำล้างครกใส่พร้อมพุ่นล่ะ
อืม
อืม ว่าหัดไปเบิ่งลูกชิ้นบ่มีนะฮะ ผู้ใดใส่ตีนไก่ตีนหยังกับต้มใส่ที่หลังก็ได้แบบไปเปื่อยน้ำกัน
อันนี้เฮ็ดแก้แห้ง
เอออันนี้ต้มน้ำบักพริก ต้มน้ำบักพริกค่ะ น้ำล้างครกบ่ใส่บัดนี้ก็เดือดแล้วบัดนี้ รอเดือดแล้วก็ปรุงรสนะคะแล้วก็รอชิมนะฮะเดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายว่ามันจะเป็นแบบใดเด้อ นี่เขาก็มาปรุงรสเด้อบัดนี้ใส่เกลือน้อยนึงเพราะละเจ๊เข้ม <laughs> ปรุงรสน้ำปลาแดกใส่เกลือน้อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็ผงมหัศจรรย์นะฮะแล้วแต่เด้อ
อาชิม
เอ้ยหอมครับเดี๋ยวซิมกันพี่น้อง แต่ว่ากินนี่แบบว่าสุดๆนะฮะหอมฮอดเก้าบ้านสิบบ้านคุณขอซิมกันก่อน อืม <coughs> เผ็ด
เผ็ดสุดๆเลยอ่ะ
เผ็ดดากออกแล้วไปเลย
แต่แซ่บ
ต่อไปจะเป็นรายการชิมนะฮะขอดักเบิ้ง หอมหุยหุยอยู่ แล้วก็ผักแกมพร้อม ผักเกษตรน้อยค่ะบักทั่วผู้แล้วก็ กระหล่ำปีนะฮะเดี๋ยวซิมซิมเบิ่งก่อนซิมเบิ่งก่อนบ่ซิมล่ะอันนี้กินแบบ กินแบบจริงจังเลยปะเนี่ย โอ้โห
ชุบๆไปโลด
เออ อืมจะให้เบิ่งเด้อพี่น้องก่อน ซิมก่อน ตอนแรกว่าจะเอามือลุยจะวานเดี๋ยวมันสิ
มันฮ้อน
มันฮ้อน
มันฮ้อนแล้วแสบพร้อม
อืม อืม ปากฟาว ก็แทบเยอะ อืม เอาผักไว้ คืออยู่ข้างล่างตึกนี่แหละ เบิดมือเบิดได้กินทอดเข่า แล้วอยากแบบว่าอยากแบบเผ็ดๆเนาะ อืม
หิวน้ำบอ
แล้วก็กิน
ยั่ว
เก็บเอาอยู่ข้างเครื่องหัว เก็บเอาอยู่เซเว่น บักตัวผู้
ยั่วๆจ้า อืม แห้งเผ็ดมากกว่านี้
อืม
หลายใจ
โอ้ยเผ็ดครับพี่น้องปากโปลกปกเลยป่ะ ทั้งแสบทั้งเผ็ดทั้งนัวเดี๋ยวพักเบรกก็ด้วยสิเป็นยุมอีกจานหนึ่งยูแสบคักเด้อพี่น้องเอาละครับ กะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้นางน้ำในเด้อพี่น้องถ้าเกิดว่ามาคลิปนี้เด้อนะฮะเดี๋ยวบรรลุนสิมาหาป้าแต๋วอีกว่าแล้วสิมีเอียงแซ่บๆให้สู่พี่สู่น้องกินนะครับเอาไว้เอ่อเอาไว้พอกันไหมเด้อพี่น้องบ๊ายบาย โอ้ยเผ็ดคัก
เผ็ดประกาศ ประกาศกัดพริกเลยไหม
เออนี่ ขนมเกี๊ยบกุ้งแก้เผ็ดค่ะ นี่ อันตั้งแต่สมัยเป็นเด็กหน่อยเนาะ